สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Attitude DEE วันนี้มีความคิดเห็นของชาวเวียดนาม ประเด็นดราม่าจากกรณีที่สำนักข่าวเวียดนามแห่งหนึ่ง ได้นำเสนอเชิงเปรียบเทียบว่าชุดแข่งขันของสโมสรฟุตบอลไทยลีกกับวีลีกว่าทำไมของไทยลีกถึงมีแต่แบรนด์ระดับโลก แถมยังมีสปอนเซอร์ที่สนับสนุนมากมายจนเต็มเสื้อ ส่วนชุดแข่งขันของสโมสรในวีลีกเป็นแค่แบรนด์ท้องถิ่น และมีสปอนเซอร์สนับสนุนน้อยมาก ซึ่งมันแตกต่างจากไทยลีก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกแบบที่สวยงาม คุณภาพของชุด หรือแม้กระทั่งมูลค่าทางการตลาด วีลีกยังห่างไกลกับไทยลีกมาก จากเพจข่าว BD เวียดนาม 365 ก็มีชาวเวียดนามได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายมุมมอง มาฟังกันครับ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง มาเริ่มคอมเมนต์แรกกันเลยครับ ถ้ามองภาพรวมทั้งหมดของฟุตบอลลีกอาชีพ ฉันคิดว่าลีกไทยแลนด์คืออันดับหนึ่งของอาเซียน คอมเมนต์ต่อไป ลีกเวียดนามต้องใช้เวลานานอีกแค่ไหน ถึงจะไล่ตามลีกไทยแลนด์ได้ พวกเขาจะไม่หยุดนิ่ง และจะหาวิธีพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อก้าวไปสู่ระดับท็อปของเอเชีย คอมเมนต์ต่อไป เรื่องนี้เป็นความจริง ลีกเวียดนามยังล้าหลังตามหลังลีกไทยแลนด์มาก ชุดแข่งขันของสโมสรในลีกไทยแลนด์ พวกเขาใช้แบรนด์ระดับโลก แต่ลีกเวียดนามใช้แบรนด์ของท้องถิ่น แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ 2 คน คนแรก ใช่ ชุดแข่งขันของสโมสรในลีกไทยแลนด์ มันทันสมัย สวยงามและมีคุณภาพมาก เพราะพวกเขาได้รับการสนับสนุนจากแบรนด์สินค้ากีฬาระดับโลก คนที่ 2 นอกจากชุดแข่งขันที่ได้รับการสนับสนุนจากแบรนด์สินค้าระดับโลกแล้ว ยังมีสปอนเซอร์ต่างๆ บนชุดแข่งขันของพวกเขาด้วย นั่นหมายความว่าสโมสรประสบความสำเร็จในการทำการตลาดในด้านธุรกิจอีกด้วย คอมเมนต์ต่อไป ในความคิดของฉัน ลีกเวียดนามต้องรีบพัฒนาสนามสำหรับการแข่งขันก่อนเป็นอันดับแรก แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ ใช่ เรื่องนี้ฉันเห็นด้วย ที่นั่งชมการแข่งขันของไทยแลนด์ เป็นแบบที่นั่งแยกมีสีสันสวยงาม แต่ของเวียดนามเป็นแบบที่นั่งรวมปูนซีเมนต์ พื้นหญ้าสนามของไทยแลนด์สำหรับการแข่งขันฟุตบอล แต่ของเวียดนามสำหรับเลี้ยงปศุสัตว์ คอมเมนต์ต่อไป ชุดแข่งขันของลีกไทยแลนด์ บางสโมสรพิมพ์ลายเวียดเจ็ตแอร์ นั่นหมายความว่าพวกเขาต้องได้ค่าสปอนเซอร์จากสายการบินแห่งชาติเวียดนามด้วย คอมเมนต์ต่อไป การออกแบบชุดแข่งขันของลีกเวียดนาม มันดูล้าหลังเอามากๆเลย แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ ใช่เลย ชุดแข่งขันของลีกเวียดนาม ยิ่งเป็นสโมสรที่อยู่ระดับล่าง ชุดแข่งขันเหมือนกับเสื้อที่เวลาคุณไปซื้อสินค้าอะไรบางอย่าง แล้วเขาแถมให้ ขอโทษด้วยนะ ที่ต้องพูดความจริง คอมเมนต์ต่อไป ไทยลีกและวีลีกสู้ๆ ทั้งสองประเทศต่างมีสโมสรฟุตบอลที่ดี ฉันเป็นแฟนคลับสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ด ไปพวกเราไปเอเชียกันเถอะ คอมเมนต์ต่อไป มันเป็นเรื่องจริง ถ้าสโมสรในวีลีกยังไม่สามารถพึ่งพาตนเองได้ อีก 20 ปีก็ยังไม่เป็นลีกอาชีพ และอีก 30-40 ปี ถึงจะตามทันไทยลีก ไทยลีกคือ number one คอมเมนต์ต่อไป ขอบคุณแอดมินที่นำเสนอ แต่ฉันอยากให้คุณนำเสนอให้เยอะๆ และหลายๆ มุมมอง เพื่อเป็นการส่งสารไปถึงผู้นำ เผื่อจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น คอมเมนต์ต่อไป ในไทยลีก มีสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด และสโมสรชลบุรี FC ที่มีค่าสปอนเซอร์ชุดการแข่งขันที่แพงที่สุด จากการสนับสนุนของแบรนด์ไนกี้ คอมเมนต์ต่อไป ฉันคิดว่าชุดแข่งขันของสโมสรวีลีกก็สวยเหมือนกันนะ คอมเมนต์ต่อไป ฉันพูดตรงๆนะว่าวีลีกยังแพ้ไทยลีกทุกด้าน อีก 10 ปีก็ไม่รู้ว่าจะตามทันหรือเปล่า ตอนนี้เราได้แค่ 3 ใน 10 ส่วนของพวกเขา คอมเมนต์ต่อไป ไทยลีกเป็นมืออาชีพตั้งแต่โลโก้จนถึงชุดแข่งขัน และชุดเชียร์สำหรับแฟนบอล เวียดนามลีกชุดแข่งขัน ทั้งสีและทรงมันดูล้าสมัยมาก คอมเมนต์ต่อไป ความคิดในการทำฟุตบอลของเวียดนามแบบนี้ มันเก่าและล้าหลัง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความคิดในระบบสังคมนิยม มันยากที่จะเปลี่ยนแปลง คอมเมนต์ต่อไป คิดแล้วเศร้า สินค้าลอกเลียนแบบมีอยู่ทั่วไปในเวียดนาม และคนเวียดนามก็ชอบซื้อ เพราะมันถูกและเสียดายเงิน ถ้าจะซื้อของถูกลิขสิทธิ์ แต่สำหรับฉันชอบซื้อของถูกลิขสิทธิ์ และไม่รู้สึกเสียดายเงินด้วย แต่มันก็มีน้อยมากแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ของคนเวียดนามทั้งหมดที่คิดแบบฉัน แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ นี่คือเหตุผลหลักที่ทำให้ทีมสโมสรฟุตบอลในวีลีกไม่มีสปอนเซอร์สนับสนุน คอมเมนต์ต่อไป ในเวียดนามมีแฟนบอลจำนวนน้อยมาก ที่ซื้อเสื้อของสโมสรเพื่อเชียร์ แต่ในประเทศไทยแม้แต่เด็กๆก็ยังมีเสื้อสโมสรใส่ คอมเมนต์ต่อไป ต้องนำประเด็นนี้ไปบรรจุในการประชุมสมัชชาแห่งชาติครั้งต่อไป เพื่อให้ฟุตบอลลีกเวียดนามมีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้น คอมเมนต์ต่อไป ทุกครั้งที่แอดมินนำข้อมูลลีกไทยกับลีกเวียดนามมาเปรียบเทียบกัน ฉันจะรู้สึกเศร้ามาก เมื่อหันมามองวงการฟุตบอลลีกเวียดนาม แต่มันก็เป็นความจริงที่ยากจะปฏิเสธ คอมเมนต์ต่อไป การลงทุนทำธุรกิจด้านกีฬาฟุตบอลที่ดี ถ้าต้องการมีสปอนเซอร์สนับสนุน สโมสรฟุตบอลต้องโปรโมทและออกสื่อให้มากกว่านี้ เพื่อเรียกสปอนเซอร์เข้ามาสนับสนุน ไม่ใช่อยู่กันแบบนิ่งๆ แล้วรอเงินสนับสนุนจากงบประมาณท้องถิ่นเท่านั้น ฉันแนะนำให้ไปดูงานของสโมสรในไทยลีก เช่นเมืองทองยูไนเต็ด BG ปทุมยูไนเต็ด หรือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด คอมเมนต์ต่อไป อย่าว่าแต่ชุดแข่งขันเลย แม้แต่โภชนาการด้านอาหาร และวิทยาศาสตร์การกีฬาของนักเตะ ไทยลีกพวกเขายังให้ความสำคัญและต้องได้มาตรฐานด้วย คอมเมนต์ต่อไป แม้แต่แฟนบอลใส่เสื้อสโมสรไปเชียร์การแข่งขัน แฟนบอลวีลีกยังกล้าใส่ของปลอมเลย แต่แฟนบอลไทยลีก พวกเขาคงรู้สึกละอายใจต่อสโมสร ถ้าต้องใส่ของปลอม ถามกันตรงๆ ถ้าคุณเป็นเจ้าของแบรนด์สินค้า คุณจะเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนใคร ระหว่างวีลีกกับไทยลีก แล้วก็มีคนมาต่อคอมเมนต์นี้ ขนาดเวียดเจ็ตแอร์สายการบินแห่งชาติเวียดนาม ยังไม่เป็นสปอนเซอร์สนับสนุนทีมในวีลีกเลย แต่ไปเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนให้ทีมในไทยลีก คอมเมนต์ต่อไป แฟนบอลไทยแลนด์มีรายได้มากกว่าแฟนบอลเวียดนาม เพราะฉะนั้นสินค้าที่เกี่ยวกับสโมสร พวกเขาซื้อของที่มีลิขสิทธิ์เท่านั้น ซึ่งต่างกับแฟนบอลเวียดนามที่นิยมใช้ของปลอมตามท้องตลาด ขนาดบางสโมสรเสื้อเชียร์มีราคาแค่ 3-4 แสนดง หรือประมาณ 400-500 บาท ก็ยังไม่ซื้อกัน รวมถึงการชมการถ่ายทอดสด ยังนิยมดูลิงก์ถ่ายทอดสดที่ละเมิดลิขสิทธิ์ด้วย ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดทางทีวี นั่นหมายถึงรายได้ของสโมสรต้องหายไปด้วย คอมเมนต์ต่อไป เสื้อสโมสรในวีลีก ออกแบบไม่สวยและขาดสีของสโมสรที่เป็นอัตลักษณ์แบบดั้งเดิม เป็นสาเหตุที่ทำให้แฟนบอลไม่ซื้อ เสื้อสโมสรในไทยลีก บางสโมสรก็สวย บางสโมสรก็ไม่สวย แต่แฟนบอลก็ซื้อของแท้กันทุกคน มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ เสื้อสโมสรในวีลีก โลโก้ไม่สวย แถมออกแบบเสื้อก็แย่อีก แล้วใครจะซื้อล่ะ ดูเสื้อสโมสรไทยลีกสิ โลโก้สวยสะดุดตามาก ออกแบบเสื้อก็สวย ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแฟนบอลถึงซื้อ แม้กระทั่งแฟนบอลเวียดนามก็ยังชมและชอบเลย นี่เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม ในความคิดเห็นทั้งหมดไม่สามารถเหมารวมว่า ความคิดเห็นทั้งหมดเป็นอย่างที่ได้ฟัง และผู้ชมท่านใดอยากจะแสดงความคิดเห็น เชิญแสดงความคิดเห็นของท่านใต้คลิปนี้เลยครับ